ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรข้าวตองนาคาแลนด์
อุ้ย
มาเลยมาเลยโอ้โหคิดจะหนีแล้วเองอะฮะ
จับผมเรื่องอะไรเนี่ยครับคุณตำรวจ
เอาก็เองเนี่ยไปกระชากสร้อยทองเข้ามาเนี่ย
โอ้ยคุณตำรวจผมไปกระชากสร้อยเขาที่ไหนครับผมวิ่งผ่านหน้าเขาเฉยๆสร้อยก็หลุดติดมือผมมาเฉยๆนี่แหละครับ
โอ้โหเองนี่มันกระล่อนเกินไปละอย่ามาตุกติกไปไปโรงพัก
โอ้ย คุณตำรวจครับ
อะไร
วันนี้ผมวิ่งมาทั้งวันแล้วผมเหนื่อย ผมขอไปซื้อน้ำกินสักขวดไม่ได้เหรอครับ
ฮั่นแน่ฮั่นแน่ฮั่นแน่เหลี่ยมเหลี่ยมนี่แต่ฉันปล่อยเองไปเองก็หนีสิวะเอาอย่างนี้เองอยู่เนี่ยเดี๋ยวฉันไปซื้อให้ ตังมา เย็นป่ะเนี่ย
เอาเย็นๆนะครับ
อยู่นี่นะอย่าหนีไปไหนนะ
เอาเป็นวุ้นๆเลยนะ
อ่า อย่าอย่าไปไหนนะ
ครับครับครับ
นึกว่าฉันโง่หรือไง
โอ้โหใครโง่กันแน่วะ อยู่ก็บ้าละหนีดิ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสง สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี
เอ๊ะ
เอ้ยจ่า
ครับ
อาจารย์คงเนี่ยเชื่อถือได้ป่ะเนี่ยฮะ
โอ้โห อาจารย์คงคนนี้เก่งเรื่องวิชาขมังเวทขมังอาคม นี่ปราบผีมาทั่วประเทศแล้ว
จริงเหรอครับจ่า
จริง
หรือว่าแต่เขานั่งทำอะไรเงียบๆอยู่นั่งตั้งนานแล้วครับเนี่ย
อ๋อเขาเรียกว่านั่งวิปกรรมฐานกรรมถัง
อะไรนะ นั่งอะไร
นั่งกรรมฐาน
นั่งกรรมฐาน
ใช่เงียบๆอย่าเสียงดัง
นั่ง
ฟังดิ
กรรมฐานหรือนั่งวิตฐานเนี่ยฮะ
เออ ฟังเสียงฟังเสียงเขาเรียกนั่งทางใน
ฟังอาจารย์
เฮ้ยนี่หลับนี่หว่า
เฮ้ย จาน นี่อะไรเนี่ย จ้างมาปราบผี
โอ้พร้อมกันแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
อ้าวพอพร้อมกันแล้วพวกเราขึ้นรถ
กลับ
จะไปไหนล่ะอาจารย์
ยังไม่ได้ทำพิธีอะไรจะขึ้นรถไปไหน
เอาเอาเอาทางนั้นมาพร้อมกันแล้วนะแม่อ้อยแม่อ้นแม่สนแม่สี พาสาวๆแม่หน้าตาดีๆเลยเดินเรียงแถวให้สวยหน่อยนะเดี๋ยวจะได้พานาคไปวัดกันไอ้หอยเสียงเอกโห อ
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้ว
บวชใครอะฉันไม่ใช่พ่อนาค นี่ฉันจ้างมาปราบผี
โอ้รู้แล้วรู้แล้วเว้ย
อย่าจะทำให้หลอกลวงประชาชนนะ
มันเบอร์มันเบอร์
ทำไมอะ
เอาก็ไม่ค่อยได้พักงานเยอะ
จริงเหรอ
อีหมูลอยกระทงนี่นะโอ้ยนานแล้วนี่ยังไม่ได้หยุดเลยเนี่ย
งานเยอะเหรอ
ไม่ลอยน้ำเก็บเหรียญในกระทง เนี่ยป่านนี้ลูกกับเมียยังไม่ขึ้นจากน้ำเลยเนี่ยป่านนี้
โอ้ยคงจมน้ำตายไปแล้วหมอ
เอาละทุกคนตั้งตั้งใจแล้วพนมมือ
ครับ
ว่าตามนะ
จ้ะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย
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 ขอน้อมถวาย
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 สังฆทาน
สังฆทาน
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และเวลาทั้งหลายเหล่านี้
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อความสุขเพื่อความ
เพื่อความ
เพื่อความสุข
สุขความเจริญ
ความเจริญ
เออหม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 อเออเราจะเคิมจนถึงกรวดน้ำหรือเปล่าครับเนี่ย
ต่อข้าพเจ้าฮะ เอ้ย ยังไงวะน้า
นี่ฉันจ้างให้มาปราบผีนะถ้ามาหลอกลวงกันแบบนี้เดี๋ยวจับเข้าคุกเลยนะ
ใช่
มันเบอร์เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปแต่เช้าเลยนะเนี่ย
ไปงานเหรอ
หักข้าวโพด ผีปูผีย่าผีตาผียายผีโป่งผีกระสือผีกระหังผีตายโหงจงมารวมกันที่นี่
เฮ้ย ให้ไล่ผีไปแล้วเรียกมันมาทำไม
เออ
ฟังก่อนสิ
อะไรอ่ะ
ผีโป่งผีป่าผีปู่ผีย่าผีกระหังผีกระสือผีตายโหง รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เรานิรโทษกรรมเจ้าแล้ว
อะไรอะไรอะไรให้เรียกให้มันมา
เอาเรียกให้มันมาแล้วก็ไล่มันไปทีเดียว จงมาจงมาจงมา อะไร
มาแล้วมาแล้วอาจารย์
อ๋อ
จับมันหมอ
เล่นอะไรกันเหรอครับเล่นด้วย
มาแล้วหรือเจ้าผีร้ายผีไม่อยู่ส่วนผีมารบกวนผู้คนเขาไป ไปเดี๋ยวนี้บอกให้ไป ยังไม่ไป
ไล่ผีเหรอ
มึงนั่งอยู่ทำไมไป
ไปยังไงล่ะ
ออกไปได้ยังไงนอกสายสิญจน์นี่ผีหักคอ
บอกว่าอย่าไป
เออ
มันเล่นกันโอ้โห
มันล้อเลียนด้วย
ชวนข้าเล่นงั้นเหรอ
ใช่จัดการมาเลย
เจ้าจะได้เห็นฤทธิ์ของข้า นะโมได้เบี้ยงแต่เที่ยงหัวล้านใหญ่ตุนมยานใหญ่สังวานนมโต เจ้าจะต้องไป เจ้าจะต้องสูญสิ้นไปจากภพนี้
โอ้
โอ้โห ร้อนร้อนร้อน
อาจารย์จะร้อนทำไมอาจารย์ไม่ใช่ผี
เฮ้ยอะไร
พ่นใส่มัน
สนุกจังเลย
อาจารย์ครับแสดงว่าน้ำมนต์ของอาจารย์เนี่ยมันไม่ได้ผลแล้วอะ
มันเฮี้ยนมากเลย
เฮี้ยน
เปลี่ยนไปอย่างอื่นบ้าง
ต้องเจอแป้งอาคม
แป้งอาคมไม่เคยเห็นเนี่ยเคยเห็นแต่ข้าวสารเสกหรืออะไรมีแป้งอาคมด้วยเหรอ
นี่แหละแป้งอาคมผีปู่ผีย่าผีตาผียายผีโป่งผีป่าผีมอเตอร์ไซค์ ความชัก
อ้าว
ฮะ แป้งไปไหนหมดแล้ว
ไม่รู้นี่ไงก็เมื่อกี้ไอ้ผีนี่มันหยิบไป
อ๋อเอ็งเล่นอย่างเงี้ยข้าเหรอถ้าอย่างนั้นก็
ค่อยเอ็ดค่อยเอ็ดจัด โอ้ยโอ้โห เฮ้ย
ตายแล้ว
อาจารย์ไอ้ผีตัวนี้มันเฮี้ยนมากเลยจ่าเฮ้ยมันเข้ามาในนี้แล้ว
อย่าเข้ามานะเว้ย
ทำไมเหรอ
กูสู้นะเว้ย
สนุกดีได้เล่นต่อสู้
ถ้ามันท้าทายอย่างนี้ก็จัดการกับมันซะเลยดิ นี่
นี่พวกเธอทำอะไรกันอ่ะ
อ๋อกำลังกระทืบไอ้ที่มันปลอมเป็นผีมาหลอกว้า เฮ้ยผีตัวนี้เฮ้ยปลุกอาจารย์อาจารย์ลุกมาลุกมาลุกมา
อาจารย์ลุกมา
ผีมาอีกตัวแล้วอาจารย์
ผี ผีบ้านแกสิแหกตาดูซิว่าฉันเป็นใคร
มืดๆอย่างนี้ใครจะไปเห็นล่ะครับเฮ้ย พลเอกไปเปิดไป
หาว่าฉันเป็นผี
อุ้ย
เห็นไหม
ตาย
แหกตาดูซิว่าฉันเป็นใคร เห็นยัง
เห็นแล้ว
จะบ้าแล้ว ไม่ได้แหกตาแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้กองครับผมแปลกใจมากเลยครับผมอยู่สอนอนี้มานานแล้วไอ้ระบบปิดเปิดไฟนี่แค่เอามือไปตีเปาะไฟก็สว่างเลยครับ
อะไร อ๋อที่โรงพักนี้มันเป็นระบบสัมผัส
ครับระบบสัมผัส
ทุกพื้นที่ทุกอนูของโรงพักตีที่ไหนตบที่ไหนไฟก็ดับก็ติดที่นั่น
จริงเหรอครับ
จริง
จริงครับ
อย่างนี้สว่างอยู่
เออ
ครับ
ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้
ไฟดับ
เปิดเถอะค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมืดเปิดเถอะค่ะ
ได้ได้เปิด
รู้หรือยังว่าฉันเป็นใคร
เออต้องขอโทษด้วยเออพวกเรา
ใครอะ
สวัสดีเขาก่อนนี่คือคุณนายสวยสระพัง เป็นภรรยาของผบ
อ๋อใช่คุณนายสวยสะพรั่งจริงๆสวัสดีครับคุณนาย
เอ้าไปสวัสดีผีทำไมล่ะจ๊ะ
อะไร ต้องสวัสดีเขาสินี่เขาเป็นคุณนายสวยสะพรั่งเป็นเมียของผบผู้บัญชาการ
ไอ้ตายแล้ว
ยังไม่ตายนี่เห็นเน่าๆอย่างเงี้ยยังไม่ตาย
ไอ้ผมเนี่ยตกใจตายแล้วนี่ขอโทษครับผมพลเอกครับ
ฮะ สวัสดีค่ะ พลเอกยศเดียวกับสามีฉันเลย
ไม่ใช่มันเป็นพลตำรวจมันชื่อเอก
โหไอ้บ้าหลอกให้ฉันไหว้ไหว้คืน
สวัสดีครับ
คุณนาย
ใหญ่นะคุณนาย
ถามจริงเถอะคุณนายมาเนี่ยมีธุระอะไรครับ
ที่มาเนี่ยมีเรื่องอยากจะให้พวกคุณช่วย
เรื่องอะไรบอกมาเลยครับ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
เอาดีกว่าคุณนายเอาเอาเรื่องที่ตั้งชื่อแล้วดีกว่าครับ
คือลูกหมีลูกคนเดียวของฉันเนี่ยหายออกจากบ้านไป
ลูกคนเดียว
ใช่
เมื่อก่อนคุณนายมีลูกสามคน
เอารู้นี่
แสดงว่ากินไปสองคนเหลือคนเดียวใช่ไหมครับ
เดี๋ยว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 ขังลืมเลยจ้ะ
ขอโทษครับผม
จะบ้าแล้วคนนะไม่ใช่ปลาชะโดจะกินลูกตัวเอง
ลูกหมีหายออกจากบ้านไปเท่าที่สืบทราบมาหลังสุดมีคนบอกว่าดูจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย ว่าอยู่แถวนี้
โอ้ยคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่ากล้องวงจรมันปิดอยู่ไม่ได้เปิดนี่ครับ
ไม่ใช่คือกล้องวงจรปิดที่เขาตามสี่แยกเห็นไหมจะเห็นไหมว่าเหตุการณ์อะไรเขาจะจับเห็นหมดเลย
ก็แถวบ้านผมแถวพญาสุเรนอ่ะมีกล้องอยู่สี่ตัวแต่มันแหงนหน้าขึ้นท้องฟ้าหมดเลยครับ
บ้าแล้วไปส่องอะไรบนอากาศ
อ๋อส่องคนขับเครื่องบินไม่มีใบขับขี่ครับ
โอ้ เออรูปพรรณลูกคุณเป็นยังไงครับ
อ๋อลูกฉันเนี่ยเอาไม่สูงไม่เตี้ยสูงไม่มากเตี้ยไม่เยอะผิวเนี่ยมันไม่ขาวไม่ดำผมนี่ไม่สั้นไม่ยาว
ขอโทษอันนี้ลูกคนหรือเอเลี่ยนครับเนี่ยครับคุณนาย
ผู้กองคะลูกหมีของดิฉันเนี่ยเออผิวคล้ำๆค่ะรู้สึกสีออกน้ำตาลน้ำตาลอมอม
น้ำตาลอมขาว
อมแฮกค่ะ ผิวออกคล้ำๆอะค่ะชอบทาหน้าขาวแล้วก็ชอบขโมยของเล็กๆน้อยๆมาเล่นนะ
โอ้ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะตามตัวคุณหนูกลับมาให้คุณนายได้เลยครับเสียงอะไร
คล้ายๆลูกหมีเลยอ่ะ
ก็มีแต่ว่าไอ้นี่ไอ้ไอ้พวกชอบหลอกผีอะครับ
เปิดผ้าดูสิครับ
ได้ครับเอ้าลุกขึ้นมาไอ้นี่ไม่ สร้างปัญหานะเอ้ อะไร
คุณทำอะไรกับลูกฉันเนี่ย
บ้าเด็กบ้าเผลอแป๊บเดียวไปหาน้ำแดงที่ไหนกินก็ไม่รู้
ก็คือผม
ผู้กอง
ผมไม่รู้ครับก็คิดว่ามันเป็นคนมาหลอกผีผมก็กระทืบกันนะสิครับ
ผู้กองครับผม
กันแบบนี้
เออ
ฉันจะรายงาน สามีฉัน
เดี๋ยวก่อนจะรายงานขออนุญาตครับผู้กอง
อะไรนะจ๊ะ
ผมได้เวลาออกไปตรวจท้องที่แล้วครับขอลาครับผม
เอาเฮ้ยเอาเดี๋ยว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 ไป
นี่ผู้กองครับได้เวลาพอดีครับผมต้องรีบไปตั้งด่านตรวจจับคนฟันดำแล้วครับ
อะไร เอาเหรอ
ไปยังครับ
ไปไหนเอาไปเอาไปตรวจจับคนฟันดำอะไรของมันวะเฮ้ย ไปไหน
คุณต้องรับผิดชอบ
ครับผมต้องรับผิดชอบแน่นอนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพลเอกการจะตั้งด่านนะมันต้องมีนายตำรวจไปคุมเดี๋ยวผมไปด้วยนะครับ
เฮ้ยหยุด ไอ้ผู้กอง
อะไรครับ
คุณผู้กองคุณไม่ต้องไปไหนเลยฉันจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนคุณ งานเนี้ยไม่โดนถอดยศก็โดนขังลืม
โอ้โห ไหน
นี่ลูกผอบอนะ
ก็ใครจะไปรู้ว่าลูกผอบอไอ้โถปลอมตัวเป็นผีบ้า
ลูกแม่ ลูกแม่
บอกพ่อ
เฮ้ยโอ้โหจ้าพลเอกกลับมานี่ก่อนเร็ว
มีอะไรครับโทษครับ
นี่เลย มันบอกอยู่อ้ายจ้า ไอ้นี่ผีตัวนี่ผีตัวเนี่ยฮะอ้ามัน
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาแก้ไอสมุนไพรยาแก้ไออาปาเช่
ไปผัดไป ติงตุลีริงตุลิงติงติงตองตอง
พี่เด๋อ
อะไรอ่ะ
การผัดหมี่โคราชเนี่ยมันไม่ใช่ผัดกันง่ายๆนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวมันต้องมีฝีมือกันจริงๆอ้าวแล้วจะผัดไงทีนี้
อ้าว
แก๊สหมด
อ้าวแก๊สหมดเอาก็ผัดไปก่อนเดี๋ยวแก๊สมาที่หลังค่อยติดผัดไปก่อน คนมีฝีมือนะเพราะเราต้องผัดอยู่แล้วอ้าวมือ
แล้วไม่เช็ดไม่มือเลอะ เออไปผงชูรส
นี่ผัดมันต้องมีลีลาหน่อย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 ขอน้ำตาลหน่อยน้ำตาล
เออลีลาการผัดเออ เออ น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลไม่มีมีแต่พริก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
น้ำตาลยังไม่มีมีแต่พริก
เออ
ก็ใส่พริกไปก่อนคือใส่พริกนี่แหละแทนน้ำตาล
เอา จะแทนกันได้ยังไง
อ้าวมันก็ต้องแทนก็ได้เหมือนไอ้พลังงานทดแทนเห็นไหม
อ่าไบโอดีเซล
ไบโอดีเซล
เออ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 
อ่านี
เออเออเออ่เออ
อ่ะเอ๊บเอ๊บเอ๊บนี่อ่ะมาขอน้ำปลาหน่อย
อืม น้ำปลาไม่มีอ่ะ
มีอะไร
มีแต่น้ำตาล
จะใส่ยังไงเนี่ย
มันมาทีหลังไงมันก็
เออ
ทดแทนกันได้
ไม่เป็นไร น้ำปลาไม่มีเราก็ใส่น้ำตาลแทนนะ
เอ อ
นี่นี่นี่เอาเอาไปไป
เออทดแทนทดแทนกันได้เออเออเออ
หลังจากใส่ไปแล้ว
อืม
ทีนี้ก็น้ำส้ม
น้ำส้มไม่มีอ่ะ
อ่ะ
มีน้ำปลา
ไม่เป็นไรน้ำส้มไม่มีใส่น้ำปลาเปรี้ยวเหมือนกัน
เออ
พลังงาน
ทดแท
ทดแทนนะอืม
น ฮะ อะไรนะ
อ่า
อ่าอ๋อได้ได้
จะไปไหน
จะไปรับเงินแทนพี่โย่ง
อ่ะทำไม
เงินพี่โย่งออกแล้วผมไปได้
เฮ้ยเงินฉันฉันต้องรับเอง
เฮ้ยทดแทนกันได้ ทดแทนกันได้นี่ไม่มีปัญหา
ก็ทอกน้ำปลาใส่ ได้ลองชิมลองชิมเสร็จแล้วมันก็ต้องชิมฝีมือของเราอืม
เออ
อืม เป็นไง บอกแล้วคนต้องทำเป็นมันถึงจะ มีรสชาติ
มามามา
อ้าว
โอ้ หวัดดีจ้าเด้อ
สวัสดีอ้าวสวัสดี
นายโยงหวัดดีอุ้ยทำอะไรกันอยู่นี่นะ
โอ้ย
อ๋อ
ผัดหมี่โคราช
มีโคราช
ทำเป็นนะนี่
อ๋อเดี๋ยวเราชิมชิมชิม
เอานั่ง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 
ชิมชิมคนโคราชก็ต้องกินผัดหมี่โคราช
กิน กินเป็นไหม
กินเป็นค่ะกินประจำ
เออกินเป็นเอาเลยเอาเลยเออ
เออ
ให้ให้นะพวงชิมก่อนไหมหรือว่าไง
โอ้ยเราไม่ใช่คนโคราชเราคนโขทัย
เออ
เออ
คนกินเป็นนะเขาจะกินอร่อยกิน
เออ
เอา
เนี่ย
ฮะ
ขอไอ้ที่ทำด้วยปลามาให้หน่อย
อะไรทำด้วยปลาทำไม
ก็นี่ไง
ทำไม
ตะเกียบเนี่ยนะ
ตะเกียบตะเกียบเนี่ย
ทำยังไงล่ะทำด้วยปลา
ก็มันมีคีบไง
อ๋อตะเกียบที่ทำมาจากปลา
อ่าฮะ
ละพวง
มันมีขี้
โอ้ย
ระวังหน่อย
ไปเกี่ยวอะไรด้วยนะ
ไปทำอะไร
มึงไปเอาใครมา
นารีไง
ก็เริ่มก็กวนแล้วอะ
แตะระวังหน่อยเพราะโหนกหนูสูง เดี๋ยวมันพลาดได้ง่ายๆ
อร่อยที่ คนกินเป็นเขาจะกินอร่อย ถามที่เป็นไงเป็นไง
อร่อยไหมอ่ะ
เป็นไง
กันชายกันชาย
โอ้พูด
คน
ไม่น่ากินเป็นเลยกู อะไรเนี่ยนะย่อง
มีโคราชไง
เนี่ยสองคนก็พี่เด๋อทำหมี่โคราชไว้ต้อนรับสุนารีไง
เออ
เออ
โอ้ย
รู้ว่าจะมา
เอาไหนๆเจอคนโคราชเราก็พูดเรื่องโคราชเลยดีไหม
เออ
สำเนียงโคราชเขาต้องคุยเออภาษา
ภาษาโคราชอะพูดเป็นไหม
เออ
โคราชนะ
ภาษาโคราชนี่เป็นอยู่แล้วเพราะว่าเคยผ่านบ่อยๆก็ไปหาสุนารีราชสีมา
เป็นอยู่แล้ว ฮะ
ว่าง
ก็บอกว่าเออสุนารีเป็นคนโคราชไอเราก็คนโคราชเหมือน
ว่าง
โอ้ย
เหมือนกันเนี่ย
นี่ มันไม่ใช่ดอกนี่อ่าคำว่า สมมุติว่าภาษา
อะไรอ่ะ
เราภาษากลางเรียกว่าขยะแขยง
หลักกลาง ขยะแขยง
เออเออแล้วคนโคราช
อ่า
โอ้สุโขทัยเรียกว่าขยักแยง
เรียกอะไร อ่าแล้วโคราชเรียกอะไร
โคราชเรียก
ขยงขยะ
ไม่ใช่ โคราชเรียกสีหยืด
สีสียืด
อ๋อพอเจอปุ๊บอุ้ยสีหยืด
ใช่อ่าฮะ
ไว้กิ้งกือสียืด
สียืด
อ่าฮะเราเวลาเราขึ้นที่สูงๆหรือขับรถลงสะพานเรา
แบบว่า
เสียว
เสียวใช่
เสียวอ่ะ
เสียว
ไหมเราก็จะบอกว่าอุ้ยจักกะลืน
อุ้ยน่ารักนะ พอลงสะพานแวบเอ้ยจักรลืน น่ารักอ่ะ
เออดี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 
แล้วกอดแล้วกอดแฟนอยู่พอแฟนจับไว้จักกะลือ
แน่ เสียว
เออ
เสียวเสียว
ประมาณอย่างนั้นน่ะค่ะโคราชเป็นเป็นจังหวัดที่มีภาษาเป็น
อืม
ใช่
ภาษาของตัวเอง
ผมไม่จำได้ไป
เออ
เออ
เออคนโคราชกันเองมาเลยเกรงใจกันมาเที่ยวบ้านฉันหาน้ำมากินเองหาข้าวมากินเอง
เออ
เออไม่ต้องเกรงใจแต่ว่าห่อข้าวมากินเอง
ค่ะ
เออ
ค่ะโคราชก็มีคำขวัญนะ
เออยังไงคำขวัญ
ขวัญ
เออคำขวัญของ
ยังไง
คำขวัญ
แต่ละจังหวัดนี่เขาก็ต้องมีเนาะอย่าง
ใช่
เออ
โคราชนี่คำขวัญของโคราชอะไร
เออว่าไง
เมืองหญิงกล้า
อ่ะ
ผ้าไหมดี
เออ
มีโคราชปราสาทหินดินด่านเกวียน
เอ
เอ
คำขวัญนะนะ
อ
อเมืองหญิงกล้านี่หมายถึงอะไร
หมายถึงโคราชเนี่ยมีย่าโมเป็นที่ยึดเหนี่ยวเป็นหญิงกล้าที่ปกป้องโคราชให้กับ
เออ
ท้าวสุรนารี
ลูกหลานใช่
เอออยากจะถามเอางี้ดีกว่าอยากจะถามว่าย่าโมยกดาบข้างไหนเอาเออ
ข้างข้างขวา
ทางซ้าย
อย่าบ้าเลยไม่เคยเห็นยกเลยเห็นยืนอยู่เงี้ย ถือดาบ
เอาที่ยกดาบนั่นมันที่ถลางนู้น
หญิงจันหญิงมุกไง
ใช่ปะ
เออใช่
หญิงจันหญิงมุก
ก็มีอะไรเงี้ย
ผ้าไหมดี
โอ้ผ้าไหมดีที่รู้รู้
ยังไง
ผ้าไหมดีเมื่อก่อนนี่นะคนผ้าผ้าไหมนี่จะมีค่ามากมีผ้า
เออ
เออ
อยู่ผืนนึงเจ้าของผ้าก็ถือไป
นี่ที่มาของผ้าไหม
พอคนเห็นปุ๊บสวยจังเลยเออเลยถามว่าผ้าดีไหม
อืม
เออ
ฮะบอกหน่อยที่ผ้าดีไหมผ้าดีไหมผ้าดีไหมผ้าไหมดีผ้าดีไหมผ้าไหมดีก็จากผ้าดีไหมก็พูดเพี้ยนมันจนผ้าไหมดีก็กลายเป็นผ้าไหมดีแต่เมื่อก่อนนะ
โอ้ย
ผ้าไหมดีเนี่ยก็คือเป็นผ้าไหมที่แบบชั้นเยี่ยมชั้นยอด
ผ้าไหมดี เออ
ของปักธงชัย
ใช่
ขึ้นชื่อมากๆเลยเป็นของโคราช
แล้วแล้วดีไหมล่ะดีไหมล่ะ
เออผ้าดี
ดี